นี่มันฉากในตำนานชัดๆนักเลงลพบุรีสิบปีสิบห้าปีที่แล้วต้องรู้คิดถึงสมัยเก่าๆเลยนะ
คิดถึงสมัยเก่าๆ
แพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแพที่ผมโดนดักกระทืบเหมือนกันฮะ
<laughs> ดักกระทืบมาซัน
วัยรุ่นลพบุรีต้องโดดเรียนมานะฮะ
เออ เออ
ใครที่เคยชิวๆกับบรรยากาศแบบนี้นะเนี่ยกระโดดเล่นน้ำกับเพื่อนดูวิว
เออ เออ ดูดูวิว
แต่วิวตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะตอนเนี้ยอ่างซับเหล็กที่เคยเที่ยวกันที่เคยเห็นกันอะ
เพราะอะไร อืม
ยกเลิกหมดแล้วและตอนนี้อ่างซับเหล็กมีที่นี่ที่เดียว
อืม ที่นี่ที่เดียว
เอาเท้าแกว่งน้ำได้แล้วนะฮะ
ใช่ก็คือ feel แบบหนีแกว่งน้ำ
น่ะพอบอกให้เอาเท้าแกว่งน้ำภรรยาผมจะเอาหัวจุ่มเลยโอ้ยน่าส้นตีน
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ได้ เดี๋ยวเหนียวเลย
แพที่อยู่บนอ่างซับเหล็กที่เราอยู่เนี่ย
เออ
เขายกเลิกแล้ว
ยกเลิกแล้ว
แล้วย้ายมาอยู่ตรงนี้
ใช่
มีที่เดียวในอ่างซับเหล็ก
ที่เดียวในอ่างซับเหล็กก็คือที่เดียวในลพบุรี
ดูอนนวิวเข่าตะกร้านะฮะ
ใช่
ที่นี่สามารถนำเบ็ดตกปลาเข้ามาได้
อ่า
วัยรุ่นลพบุรีถ้าใครไม่เคยเที่ยวอ่างซับเหล็กเมื่อสิบปีที่แล้วนะถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้ว
อ่า เด็กรุ่นใหม่
นี่ฉากนี้เลย
ฉากนี้เลยฉากนี้เลย
ฉากฉากนี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 วิ่งแล้ววิ่งหนีเขา
เฮ้ย กระโดดลงแล้วนี่
เออ
อันนี้คือแลนด์มาร์คแสงจันทร์หมูกระทะลพบุรี
จะมีเขาเรียกว่ามีที่เดียวในลพบุรีที่เป็นแพเลยก็ได้
ที่เดียวในอ่างซับเหล็ก
ใช่ทุกคน
สุดๆเอาจริง
ทุกคนสามารถมานั่งตกปลาได้ทานอาหารได้รับลมแบบชิลๆในนี้
ดูวิวดูวิวดิ
อันนี้คือวิวเขาตะกร้า
อ่ามีเครื่องบินให้ดูด้วย
ว้าวเห็นไหมทุกคนน่ารักมากน่ามาเที่ยวทุกคน
เดี๋ยวก็จะมีเรือมาหว่านแหยามแหยามข่ายเมื่อก่อนถ้าใครเคยเที่ยวอ่างซับเหล็กนะจะมีตู้เพลง
ใช่ เออ
ไม่ได้เป็นผู้ร้ายไม่ได้ทำอะไรไม่ดีโถลาบานูนกำลังดังช่วงนั้น
มีตู้เพลงด้วยเหรอ จริงดิ
นี่ เล่นน้ำกับเพื่อนกระโดดเล่นน้ำ
อันนี้คือโดดโดดได้เลยใช่ไหมโดดได้เลยใช่ปะ
ก็ถ้าคุณมีสัมมาคารวะคุณก็ว่ายน้ำเป็นอะ
ดูดิทุกคนนั่งรับรับลมชิลๆ feel แบบโอ้โหแบบ
เห็นเห็นเห็นตรงนู้นไหม
ตรงไหน
ตรงนู้นอ่ะคือถนนบนอ่างซับเหล็กที่จะจัดสงกรานต์กัน
ใช่
แล้วแพจะอยู่ตรงนู้นแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ เออ
มองไปรอบๆมองไปรอบๆอันนี้กำลังบิ้วกำลังบิ้วกำลัง
อืมอืม
renovate
อืม
เดี๋ยวผมวนไปดูฝั่งนู้นนี่คือทางเดินนะฮะ
ใช่ ทางเดิน
ลงมาไกลนะฮะอันนี้คือบัวพ้นน้ำแล้วนะ
บัวพ้นน้ำเหรอ
ก็คือเป็นตัวตนของผมนี่แหละ
เอ้ยไม่จริงหรอก <laughs> ไม่จริง อันนี้ก็คือเป็นแบบบึงบัวนะจ๊ะดูดิบึงบัวกำลังเติบโต ตอนนี้เขากำลัง renovate ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้มันก็จะกำลัง renovate ทุกคน เดี๋ยวรอชมเลยว่ามันจะสวยขนาดไหน
ตอนนี้เขาปล่อยน้ำเนี่ยเห็นพื้นเลย
อืม
เดี๋ยวพอน้ำมาแพก็จะยกตัวสูงขึ้นอีก
ใช่
เด็กลพบุรีต้องโดดเรียนมาเที่ยวอ่ะ
โดดเรียนมาเที่ยวเลย
เนี่ย feel นี้เลย
feel แบบโดดเรียนมาเที่ยวแล้วก็มาโดดน้ำที่นี่เลย
เนี่ย แสงจันทร์หมูกระทะ
อืม
นี่คือเจ้าเดียวกับร้านสศิธร
ใช
ที่อยู่บ่นอ่างซับเหล็กมาก่อน
ใช่
ตอนนี้เป็นแสงจันทร์หมูกระทะแล้ว
ใช่
อาหารตามสั่งหมูกระทะ
อืม
กับแก้ม
อยากเป็นอะไร ทำไม
เป็นอยากเป็นดารากลัวน้ำแข็ง
ว้าย
กลัวอะไรแปลกๆอุ้ย
กลัวอะไรแปลกๆก็คือเฮ้ยมันอะไร
เห็นไม่ได้เลยต้องกิน
โอ้ยสัตว์เอ้ย ตกใจหมดเลย